ไปทางนู้นไปทางนู้นกรรมการอยู่นู้น ขอบคุณไอศครีมจากพี่นุด้วย
ภาพไอศครีมนะครับทุกปีนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในกิจกรรมดีๆที่บ้านสวนแห่งนี้นะครับขอบคุณพี่นุพี่หมอกด้วยนะครับ
อยากกินขนมปังอยากกินขนมปัง
ผู้ที่รู้ใจที่สุดนะครับ
เอาแบบขนมปังหรือ
เอาคน
เอาโคนหรือขนมปังพี่แดง
เอาไหมเอาโคนไหมเอาให้แม่ถ้วยจะได้ชื่นใจ
แม่แข็งแรงจริงนะ90 กว่า
โอ้90 กว่า
90 กว่า
โอ้ยังแข็งแรงนะ
แข็งแรงเดินตัวตรง ได้ยินไหม
หูดีไหมหู
ได้ยินทุกอย่าง
หูยังดีอยู่นะ
ดีด่าก็ยังได้
ไหน มาแล้วค่ะแผนกเตรียมเรือ อันนี้เรือกรรมการหรือเรือแข่งเนี่ย
เป็นเรือแข่งนะครับ
ใช้เรือยางเหรอ
เรือยางครับยางกู้
อ้าวยากกว่าเดิมอีก
ทีมงานบอกว่าเรือไม้กู้ยาก
อ๋อกู้ยาก
กู้ยากก็ซื้อ
อ้าวรายการต่อไปค่ะ <laughs> คนละกู้ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นการแข่งเรือหัวใบ้ท้ายบอดค่ะ ท่านประธาน ท่านจะแข่งเรือแล้วนะ
ครับผม
มีของรางวัลให้ท่านให้ลูกน้องไหม
เตรียมซองยา
ซองมีแล้วครับ
ซองมีแล้ว
เตรียมตังค์ด้วยนะท่านประธาน
ตังค์ด้วยเปล่า
ตังค์ยังไม่มีครับ
อย่ายืนนิ่งๆหน้ากระเบือไม่ได้ครับน้องไปครับ โยกมาครับโยกนะครับ
เอาละฮะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
จะเริ่มต้น
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว
กรี๊ดหน่อยครับตบมือนะครับกรี๊ดหน่อยแล้ว ไปตั้งฝั่งโน้นลง
ไปอยู่ฝั่งนู้น
ยังไงครับพี่น้องครับยังไงครับ โอ้ยยังไม่ทันไปก็ลง
ยังไม่ได้เป่าเลย ลูกบีบอยู่ที่ไหน
จะเริ่มการแข่งขันขึ้นครับเรือลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอาละฮะพร้อมแล้ว
ไป
เป่านกหวีดแล้วครับมีตุ๊ก กับน้องปลายออกนำไปแล้วครับ
ไปสาย
โอ้ยตรงอย่างเดียวเลยโอ้โห นำเร็วนำเร็ว นำเร็วพี่ตุ๊กนำเร็วนำเร็ว ตุ๊กขวาน ำเร็วนำเร็ว นำเร็วนำเร็วรับขวดรับขวด นิดเดียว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งอย่าโยนเลยลูกโยนโยนเลย อ้าวทางนู้น พี่เวทางนี้ เอา กลับหลังกลับหลัง
ไปไหน
ไปทางซ้ายไปขวาไปขวา ถูกต้องพอหยุดหยุดหยุด พอพอ ตอนนี้มันวนมันวนมันวน
ลูกตุ๊กมันมาวนขึ้นฝั่งแล้ว
แต่ยังชนะอยู่ยังชนะอยู่คู่แข่งยังอยู่กลางสระ ต้องซ้ายทีขวาทีแล้วแหละ ไปเลยไปเลยตรงตรง เอาทางโน้นยังไงทางโน้น ทางโน้นยังไงป้าพายังไง
โอ้ย ยังไงกันครับเนี่ย ไปลงมาอยู่ตรงนั้นครับขึ้นตลิ่ง
เป็นยังไงป้าพา
มาแล้วครับน้องปลายพี่ตุ๊กนะครับ
เกิดการน็อกรอบแล้วครับ
ซ้ายซ้ายขวาขวาพี่วีขวาขวาขวาไปขวาไปซ้ายสิซ้าย ไปขวาไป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 พี่วีไปไปพี่วีตรง ตรง
ผมว่าเจยุ้ยกับเจ๊พานี่ 3 คนนี้น่าจะได้
ขวาขวาพี่วีขวาพี่วีขวา
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ ตุ๊กกับปายชนะเหมือนเดิม เอาวางไว้ก็ได้ลูกเพราะว่ามันต้องแข่งด้วย
น้ำแข็งใสก็เปิดร้านแล้วนะคะ
การเตรียมนกหวีดด้วยครับ
กินวันนี้กินวันนี้
ลงแล้วครับพี่เอลงแล้วนะครับ
โอ้โหเสียเอ น้ำหนักจะรับไหวไหมเสียเอ
แล้วนะครับเรือมิดไปครึ่งลำแล้วนะครับ
เรือมิดไปครึ่งลำฮะ
ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วนะครับทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าเป็นฝีพายที่สูสีคู่ขี้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับตอนนี้ครับพี่เอนั่งหน้านะครับเป็นคนบอกทางครับพี่โก้เป็นคนพายนะครับส่วนพี่สำลินนะครับเป็นคนบอกทางนะครับว่าพายไปทางยังไงครับ
เอาแล้วแล้วแล้ว
เพราะว่าพายกันไม่ถูก
ต้องอย่างเดียวต้อง อย่างเดียวต้องอย่างเดียว สำลินนำอยู่สำลินนำอยู่ สำลินนำอยู่สำลินนำอยู่กำภูเล้งกำภูเล้ง กำภูเล้งหน่อยกำภูเล้งหน่อย โซเซโซเซ เร็วเร็วเร็วไปทางนู้นไปทางนู้น ไปนู่นกรรมการอยู่นู่นกรรมการไม่ได้อยู่นี่ สำลินถึงก่อนสำลินถึงแล้วโยนเลย
ขวดอยู่ทางนี้นะครับ ขวดอยู่ทางนี้แล้ว
สำลินรับขวดสำลินรับขวด
ปากออกครับปากมันเรียกไม่ได้ครับมันตามกติกาครับเอามา พี่เอมาพี่เอมา พี่เอมา พี่เอเอาไปเอาไป
เร็วไป
เดี๋ยวผมกำหัวผมกำหัวให้
เร็วเร็วเร็วพี่ตุ๊กแล้วพี่ตุ๊กต้องอย่างเดียว ต้องอย่างเดียว
วนอยู่อย่างนั้นไม่ได้นะครับไม่ถึงบ้านครับ
กำภูกลับหลังหันอีกแล้ว
กลับหลังเลยกลับหลังเลยกลับหมุนเลย ไปวนแบบนี้ไม่ถึงบ้าน
กำภูแล้วกำภูไปโน่นแล้วสำลินไปโน่นแล้ว อีกฝั่งเดียวอีกฝั่งกลับหลังหันก่อนกลับหลังหันโอเคตรงอย่างเดียว โอ้ยไปถึงนู่นแล้วเข้าเส้นชัยแล้ว เปิดตาพายเลย เขาจะแพ้แล้ว
นี่เรียกว่าชนะ
มันโกงเราวะ เสียบังเสียบัง
ลอยนะครับ
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอ็มยังไม่เปียกน้ำเอ็มยังไม่เปียกน้ำเอ็มยังไม่เปียกน้ำ
ระวังตามเรือฟาดหน้า
ครับ โอ้ พายเรือเก่งจะตายนะไม่รู้
นาทีที่หนึ่งแต่ละสายนะครับเฉพาะพายเรือครับฟุตบอลก็เตะเก่งนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับแต่ชกมวยก็แพ้ครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับได้เวลาพร้อมเลย เริ่ม มานะครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาอีกคู่นะครับ หลักฝีพายดีๆครับหนุ่มเมืองเพชรนะครับ
โอ้โห
น้ำตา
อ่ะ
ยังไงครับพูดนั้นยังไงครับ
ทางนี้
ช่วยคุยกันให้รู้เรื่องด้วยนะฮะพี่นุกับพี่กระทรวงครับ อย่าเพิ่งกลับบ้านครับอย่าเพิ่งกลับบ้านครับ ระยะทางยังอีกไกลครับ
ยังไงครับคู่นี้ยังไงครับ มาถึงแล้วนะครับน้องปายกับ
ยังไม่ออกจากฝั่ง
เอกนะครับโอ้ยถือว่ารวดเร็วทันใจ
โอ้ทางโน้นถึงแล้ว
ไม่ให้ได้ไหมครับ
โอ้ย ปลายกับนุ ข้ามไปถึงฝั่งโน้นรับขวดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยยังไงครับยังไงครับ ส่งไม่ถึงครับโอ้ยยังไงส่งไม่ถึงไหมครับโอ้ยรับขวดไปแล้วนะครับรับขวด กับน้องชายตอนกระบี่ครับรับไปแล้วครับ
โอ้ คนนู้นได้กลับรถแล้วกลับเรือแล้ว
ความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับ
ตรงอย่างเดียวพี่สุวรรณตรงอย่างเดียว
ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
โอ้ ช่วงใหญ่เลย
เข้าไป
<laughs>
ครับมาครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้รับขวดแล้วครับแล้วครับหันหัวไปเลยหันหัว
จะมีไถหมีด้วยหมีก็มาดูนะฮะหมีก็มาดูนะครับ
หมีมาให้กำลังใจค่ะ
ไอ้หมีก็มาดูครับไอ้หมีก็มาดู
โอ้ยหมีมาสังเกตการณ์นะครับคุณเล่นอะไรกันว่ามัน
เร็วเร็ว
โอ้ย โนบ้านลาดกับกระทรวงครับคุยกันไม่เข้าใจนะฮะ
ข้างหลัง ทางนี้
คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
เข้าเส้นชัยแล้ว
แล้วแชมป์ก็เป็นของนุบ้านลาด
ได้ผู้ชนะเลิศนะครับ
นะฮะแชมป์เก่าแชมป์เก่านะ ฮะ ที่ซื้อไก่ย่างมาพอดีเลยครับเรากำลังจะตำส้มตำลีลากันนะฮะ เสมือนนัดกันไว้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆคุณแม่ทองหล่อขอให้สุขภาพแข็ง
สนุกไหมตาสนุกไหม
สนุกเลยครับสนุกมาก
แรง
ชอบไหม
โอ้ยไปเจ๋งว่ะ
โอ้โห
ชอบไหมชอบไหม
เยี่ยม
เออเจ๋งมากเลยอ่ะ
ถึงนะครับโอ้ตบมือให้พี่นุพี่
ช่วยดูแลนักกีฬาหน่อยครับหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วฮะนักกีฬาครับ
เดี๋ยวจังหวะขึ้นเทบเลยเทบ
จบ แล้วนะครับการแข่งขันเรือหัวสวัสดีครับพี่อาครับสวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ มันไม่กินน้ำแข็ง ใส่ไม่ไป